ของผมห้าสิบ ก่อนผมตาย ผมจะเลี้ยงพ่อแม่หรือเปล่า เอ้า ถามตัวเองสิไปถามอะไรคนอื่นล่ะ เออ จะตายตอนไหนใครจะรู้วะ แล้วเราจะดูแลพ่อแม่หรือไม่ดูแลพ่อแม่มันเกี่ยวกับใครอ่ะ ถามตัวเองสิมึงจะดูแลพ่อแม่มึงหรือเปล่าล่ะ ไปถามคนอื่นได้ไงคนอื่นมันจะรู้เหรอ ผีคือคำกลางมันคือสัตตานังผู้ยึดติดครับ ก็ไม่ใช่อยู่ดี อ่า ถ้าเอาความหมายนี้ก็ไม่ใช่คำว่าสัตว์ก็ไม่ใช่ผี ผีโดยความหมายของคนในโลกเนี่ย อ่า ของคนที่ยังมีความเข้าใจเรื่องผีอยู่เนี่ย เขาเข้าใจว่ามันคือญาติเราที่ตายไปแล้ว แล้วร้อยวันกลับมาที่บ้านสามวันเจ็ดวันกลับมาหาที่บ้านมาล่องลอยให้เห็นได้เป็นญาติเขา สามารถสื่อสารกับร่างทรงหมอผีหมอดูได้ ผีคือคนที่ตายไปแล้วในสถานที่นั้นสี่แยกไฟแดงสามแยกไฟแดงโดนรถชนตาย แล้วเป็นผี คอยยืนหลอกโบกรถเมล์รถสองแถวให้จอดรับ อ่าพอเวลาขึ้นมาหายทำหน้าเละๆเนี่ยคือความว่าผีของมัน เนี่ยไอ้คำว่าผีเนี่ยคือมันหมายความว่าอย่างนี้ จริงหรือไม่จริงไอ้คนที่เข้าใจเรื่องผีอ่ะมันเข้าใจอย่างนี้หรือเปล่า นี่มันเข้าใจอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับสัตว์เลยคนละเรื่อง แล้วคำว่าผีเนี่ย จะบอกว่า เป็นโดยบัญญัติภาพรวมของอมนุษย์ ก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันเพราะอมนุษย์ก็ไม่ได้มีความหมายแบบที่มันพูดเหมือนกันอมนุษย์คืออะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ อะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต มนุษย์เอ้ยไม่ใช่มนุษย์ตัดออกเทวดานี้เรียกว่าอมนุษย์ นี่อ่ะก็ไม่ใช่ความหมายนี่อีก เขาเจอจริงๆก็เจอจริงๆนั่นไงก็พูดอยู่นี่ไง เจออะไรล่ะก็ญาติตัวเองกลับมาอาจารย์พูดว่ายังไงมันเป็นเทวดา ทำไมเราเข้าใจเรื่องนี้ไม่ได้อ่ะ เทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิเป็นเทวดาผู้มีบาป เป็นเทวดาที่มันเห็นในการใช้ชีวิตของเราเทวดาที่อยู่ตามบ้านตามเรือนอยู่ตามเสาบ้านเสาเรือนอยู่ตามต้นไม้ใบหญ้า มันแปลงกายมามาเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์มันแปลงกายมาหลอกเราว่ามันเป็นญาติสายโลหิตเราที่ตายไปแล้วกลับมาหลอกเรากลับมาเข้าฝันเราให้เราทำบุญอาหารให้มันกิน ก็พูดอธิบายอยู่ทุกวันก็ยังไม่เข้าใจยังไม่เชื่อก็ยังงงอยู่มันเข้าใจตรงไหนมันยากตรงไหน พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าอะไรเมื่อคนที่ตายไปแล้วจิตสุดท้ายก่อนตายจะเป็นตัวสร้างภพเขาไปเกิดแล้วไปเกิดที่ไหนห้าคติที่ไปนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา ตรงไหนคือผีตอบ แล้วตรงไหนที่มันสามารถกลับมาหาเราได้ตอบตรงไหนกลับมาได้อะ ไปเกิดในนรกมันกลับมาหามึงได้เหรอไม่ได้อ้าวไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมันกลับมาหามึงได้เหรออ้าวไม่ได้เหมือนกัน แล้วไปเกิดเป็นมนุษย์มันกลับมาหามึงได้ไหมมันยังไปตั้งอยู่ในครรภ์ใครที่ไหนก็ไม่รู้ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างยังเป็นก้อนเนื้ออยู่ในท้องใครก็ไม่รู้กลับมาได้ไหมไม่ได้อ้าว แล้วไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาโอปปาติกะคืออุบัติด้วยการเกิดไปเกิดเป็นมีเทพเทพเทวานางอัปสรรายล้อมมากมาย หรือไปเป็นเทวดาผู้ที่ไม่มีโภคทรัพย์ไปอยู่ตามต้นไม้ใบหญ้าเอามันจะกลับมายังไงอะ เห็นไหมมันมาไม่ได้ ว่าพอเวลามันตายไปแล้วแล้วมันก็กลับมาจองล้างจองผลาญชีวิตเรากลับมาหลอกมาหลอนเรากลับมาทำให้เราจนกลับมาทำให้เราแย่กลับมาทำให้เราเจ็บป่วยได้ไข้เพราะเราเคยไปจองเวรจองกรรมกับมันกลับมาทำให้เราเป็นหนี้เป็นสิน นี่เดี๋ยวกูเอาน้ำพริกนี่ตีกระบาลก็ให้ มันจะมากลับมาทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินยังไงถ้ามันเป็นอย่างนั้นแสดงว่าพระพุทธเจ้าสอนธรรมะผิดหมด เพราะมันกำลังคิดว่าอะไรกรรมหรือสุขทุกข์มีใครบันดาล เจ้ากรรมนายเวรกำลังบันดาลให้มันเป็นอะไรไปตามความต้องการของเจ้ากรรมนายเวร มันจึงผิดหมดไง ผีก็เหมือนกันมันจะมีได้ยังไงในเมื่อแต่ละคนมันตายไปตามอัตภาพของแต่ละคนแล้วที่ไปของมันมันไปตามวิบากกรรมของใครของมัน มันจะกลับมาหามึงตามความพอใจได้เหรอ ตอนตายมึงอยากจะไปไหนก็ไปต้องใช้อะไรใช้เงินอ้าวแล้วตอนมึงตายไปแล้วมึงกลับมามึงใช้อะไรมามึงมีตังค์เหรอ มึงเอาอะไรมา ตอบสิ มึงขี่ม้ามาเหรอ ขี่เครื่องบินมาแล้วใครเผาให้มึงไปอ่ะ แล้วคนไทยมันไม่มีคนเผากงเต็กให้อ่ะ ไม่มีรถอ่ะไม่มี iPhone สิบสาม สิบสี่ ไม่มี iPhone ยี่สิบ ยี่สิบห้าที่มันเผาๆกันไปไม่มีรถเบนซ์ไม่มีบ้านอ่ะมึงเอาอะไรมามึงกลับมายังไงมึงเดินมาจากวัดเหรอ ใช่หรือเปล่า เออ นี่ไงมันไม่มีมึงก็ยังบอกว่ามันมีมันมีมันมีเขาเห็นกันก็กูพูดอยู่นี่ไงมันเป็นเทวดา เออ เทวดามิจฉาทิฏฐิมันมีเต็มไปหมดพระพุทธเจ้าเลยบัญญัติไงอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าอย่าเชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นรู้ได้ไงว่าตัวเองเห็นแล้วมันจริง เชื่อได้เหรอ มนุษย์ด้วยกันมันยังหลอกมึงให้มึงโอนเงินได้เลยมึงยังโง่โอนเงินให้เขาได้เลยนั่นน่ะมึงโดนหลอกมึงรู้ได้ยังไงว่าจริง ถ้ามึงฉลาดจริงมึงจะไม่โดนคอลเซ็นเตอร์มึงจะไม่โดนมิจฉาอาชีพมึงจะไม่โดนเพื่อนแท้ๆเพื่อนสนิทของมึงโดนหลอกยืมเงินแล้วมันไม่คืนเงินมึงเนี่ย แค่นี้มึงยังโดนหลอกได้เลยนะภาษาอะไรกับสิ่งที่มึงมองไม่เห็นมึงจะไม่โดนมันหลอก เพื่อนมึงแท้ๆนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันกอดคอร้องไห้กันเธอเฮ้ยมึงมีให้กูยืมสักห้าพันไหมมีมึงเพื่อนกูยืมไปเลย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนเป็นไงล่ะผ่านมาสองเดือนแล้วมันยังไม่คืนเงินเงินเงินมึงเลย นี่ไงอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าเนี่ยคนด้วยกันเองนะมันยังหลอกมึงได้เลยสิ่งที่มึงเห็นอยู่กับตาเนี่ย นอนกอดกันร้องไห้น้ำตาไหลกินข้าวกันอยู่ตรงหน้ามันยังหลอกมึงได้เลย แต่นี่มันผีเนี่ยที่มึงบอกว่าผีผีผีเนี่ยกูถามจริงเถอะมึงเคยเห็นหรือเปล่ากับตามึงเองอะฟังเข้ามา ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำเห็นว่าบ๊อบแวมแวมมึงก็คิดแล้วว่าจริง เนี่ยความโง่คนเนี่ย เนี่ยกูยกตัวอย่างให้ฟังขนาดนี้ถ้ายังเข้าใจไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โอ้โหอธิบายน้ำไหลไฟดับขนาดนี้แล้วเนี่ย นรกที่ไหนมีความสุขก็ไม่มีความสุขไงเออก็มันอยากไปไงมันบอกไม่อยากนิพพานอยากเกิดอยู่ก็เกิดไปมันคิดว่าการเกิดเกิดเฉพาะมนุษย์ไงเทวดาไง มันไม่คิดถึงเอ่อถึงนรกไงมันไม่คิดถึงเดรัจฉานมันไม่คิดถึงเปรตไง เออ คนที่ยังอยากเกิดอยู่เนี่ยคิดว่าตัวเองจะได้เกิดเป็นมนุษย์มันคิดผิด อ่าไอ้ผู้ที่บอกว่าไม่อยากนิพพานนิพพานแล้วมันไม่สนุกเลยมันดับไปเลยมันไม่ ยังอยากอยากมีสามีภรรยายังอยากเสพกามในโลก มึงคิดผิดแล้วถ้าคิดว่าการตายแล้วจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยคิดใหม่นะคิดใหม่กรุณาคิดใหม่อืม แม่ผมตายสามวันสามคืนคืนที่สามผมเห็นแม่เดินอยู่ ข้างบ้านนั่นคืออะไรครับก็เป็นพวกเทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิ บวกการปรุงแต่งของเราด้วยอะไรด้วยมันผสมกันไปหมดนะ นิยามของสัตว์ในคำสอนคืออะไรผู้หลงยึดติดไง ผู้หลงยึดติดในละวสัตว์ พระจำเป็นต้องสอนให้ตรงพระไตรปิฎกไหมคะกลัวว่าโยมจะตามไม่ทันแล้วเบื่อ เลยจะไม่เข้าวัดถูกไหมครับ มันไม่ใช่ว่าสอนถูกต้องตามพระไตรปิฎกสอนถูกต้องตามคำสอนพระเจ้าไหมนี่ต่างหาก จำเป็นต้องสอนให้ถูกต้องตามคำสอนพระเจ้าไม่ใช่ไปคิดเอาเองไปคิดเอาเองไม่ได้ไปมโนเอาเองไม่ได้ธรรมะนี้เป็นของพระเจ้าศาสนานี้เป็นของสัมมาสัมพุทธะ ตั้งขึ้นมาเออ เพื่อเมตตาต่อสัตว์ไม่ใช่ไปสอนอย่างอื่น คำสอนต้องอยู่ในบริบทของการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานคำสอนต้องอยู่ในบริบทของอริยสัจสี่ เวลาทำบุญให้ผู้ล่วงลับได้ไหมได้ ได้ในฐานะไม่ได้ในอาฐานะ สวดธรรมจักรบาลี พันจบมีอานิสงส์บรรลุธรรมได้ไหมไม่ได้จ้ะ นะสวดล้านจบก็ไม่ได้ถ้าไม่เข้าใจ การสวดเนี่ยไม่ใช่ไปนั่งสวดให้มันได้จำนวน หรือให้หมดเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็บอกว่าน่าวิเศษวิโส อ่าการสวดเนี่ยต้องสวดให้เราเข้าใจได้แปลออกทุกคำที่สวดพิจารณาใคร่ครวญตามได้ พิจารณาใคร่ครวญตามบทที่สวดแล้วเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาบรรลุได้ ถ้าไปนั่งสวดพันจบเป็นบาลีแต่แปลบาลีไม่ออกเลยสวดยันตายก็ไม่ได้อะไร คนบรรลุโสดาบันเป็นยังไงก็เป็นคนที่ละสังโยชน์สามข้อแรกได้ สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปามาส ก็ละสังโยชน์สามได้เมื่อไหร่ก็ได้โสดาบันโสดาบันก็จะเป็นตามนั้นแหละ สักยทิฏฐิคือเห็นแล้วว่ากายนี้ไม่ใช่ของท่านไม่ใช่ของโสดาบัน วิจิกิจฉาก็ไม่ลังเลสงสัยต่อการปฏิบัติอีกแล้วเลิกสงสัย ศีลปตปามาส ก็ไม่หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยศีลห้าบริบูรณ์ อืม อาจารย์ทำไมพูดหยาบคายจังหยาบคายตรงไหน คำไหนหยาบตอบหน่อย เวลาจะโจทย์อาจารย์เนี่ยต้องมีมูลในการโจทย์ด้วยนะ ไม่ใช่พูดลอยๆ ตรงไหนที่เรียกว่าหยาบพูดมา เหมือนขาดเมตตาโอ้ยเนี่ยแหละเมตตาสุดแล้ว จะเอาเมตตามาจากไหนอีกอะนี่ไม่รู้จะเมตตายังไงแล้วกูนั่งหลังขดหลังแข็งสอนวันละสี่ชั่วโมงเนี่ยนี่เหรอไม่เมตตา กูนั่งทุกวันเนี่ยจะจะเป็นไส้เลื่อนแล้วเนี่ย ไข่กองอยู่ตรงเนี้ย อ่า เราต้องทำอะไรบ้างเมื่อเราไม่อยากเกิดอีก ปฏิบัติตามมรรคแปด มรรคแปดเราต้องศึกษาอริยมรรคมีองค์แปดมากๆ พี่รู้ได้ไงตายแล้วไม่ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือจะเกิดเป็นอะไร พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ไงคติที่ไปของสัตว์มีห้าคติ อืม ทำไมจะไม่รู้ล่ะรู้สิ จริงๆแล้วเราปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดภพชาติเพื่อวนเวียนในสังสารวัฏถูกต้องไหมครับถูกต้อง ปลูกบ้านต้องมีเสาเอกเสาโทป่ะครับไม่ต้องจ้า คำว่าเสาเอกเสาโทของเราคืออะไรเสาก็คือเสา มันต้องมีเอกมีโทไหมล่ะไม่รู้อ่ะเอกโทคืออะไรจะไม่รู้อ่ะ ถ้าบ้านจำเป็นต้องมีเสาไหนก็เอาเสานั้นแหละ เออไอเสาที่ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นอ่ะ แต่คำว่าเสาเอกเสาโทคือเราต้องไปทำพิธีลงเสานั้นเอาผ้าสามสีผูกเอาผ้าอันนี้ไม่ต้อง ให้วิศวกรให้ช่างก่อสร้างก็จัดการกันไปเลยไม่ต้องมานั่งทำพิธีอะไรกันเสาก็คือเสา อืม ไม่มีเอกไม่มีโทอะไรนั่นน่ะ เอกพีชีมีคุณสมบัติอะไร ก็เหมือนกันสามสังโยชน์สามเหมือนกัน คุณสมบัติเดียวกัน แต่อินทรีย์ต่างกันไงสัตตกัตตุปรมะโกลังโกละเอกพีชีสามอย่างเนี้ยบารมีเขาต่างกันแต่สังโยชน์สามเหมือนกัน อินทรีย์มันต่างกันอินทรีย์บารมีต่างกันยังไงสัตตกัตตุปรมะอินทรีย์เขาคือต้องเกิดอีกเจ็ดชาติ ไม่เกินเจ็ด ระหว่างเจ็ดไม่เกินนี้ นี่อินทรีย์ของสัตตกัตตสัตตกัตตุปรมะต่ำสุด โกลังโกละก็ไม่เกินสามสามบ้างสองบ้างนี่อินทรีย์สูงขึ้นมาหน่อยนึง สามเอกพีชีชาติเดียว แค่ชาติเดียวเท่านั้นเกิดอีกแค่ครั้งเดียวปรินิพพานเลยนี่ไงบารมีสูงขึ้นมาอีก อินทรีย์ เอาอะไรเป็นตัววัดอินทรีย์สติไง โสดาบันแต่ละอันน่ะสติจะไม่เหมือนกันสังโยชน์เหมือนกันก็จริงแต่สติการระลึกได้อะเร็วช้าต่างกัน พระพุทธเจ้าเวลาวัดภูมิธรรมใครมากใครน้อยวัดจากสติ อืม อินทรีย์นี่แหละคือสตินี่แหละศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาห้าอย่างเนี่ย อ่าแต่ตัวที่ดูได้ชัดเจนที่สุดคือสติ ระลึกได้เร็วไหม อ่าเพราะโสดาบันแต่ละระดับเนี่ยก็จะระลึกได้เร็วต่างกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าเวลาวัดภูมิธรรมเนี่ยวัดที่สติ เวลาการวัดความคืบหน้าก็วัดที่สติระลึกได้เร็วไหมพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไงว่า ใครก็ตามที่ภาวนา แล้วเวลาจิตหลุดไปสติหลุดไปเนี่ยแล้วระลึกได้เร็วไวหลุดกระพริบตา นั่นแหละเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ เลิศกว่าใครทั้งหลายไงไวดุจกระพริบตามันไวมากอะ กระพริบตาปุ๊บรู้เลยว่าหลุดแล้วรีบกลับมากระพริบตาปุ๊บรู้แล้วหลุดกลับมา แค่กระพริบตาเดียวหลุดไปรีบดึงกลับมาเลยยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ ถ้าเปรียบเหมือนคนเดินนี่คือก้าวขายังไม่สุดก้าวหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะรู้ตัวแล้วว่าเพลินแล้วอ่ะ นั่นน่ะอินทรีย์บารมีสุดยอดเลยอินทรีย์บารมีชั้นเลิศ วัดที่สติตัวเดียวเลย สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมอธิบายเข้าใจหน่อยครับ กายานุปัสสนาคือการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเนี่ยกายานุปัสสนารู้อยู่กับลมหายใจเฉยๆโดยอย่าให้มันหลุดไปคิดอ่ะหลุดไปคิดปุ๊บรีบรู้ตัวให้เร็วกลับมาอยู่ที่กาย นี่กายานุปัสสนา อ่าหรือเดินอยู่รู้ว่าเดินขาก้าวรู้ขาก้าวซ้ายรู้ไม่ไปคิดเพลิดเพลินตามอารมณ์นี่ก็กายานุปัสสนา เห็นกายในกาย กินข้าวตักข้าวเข้าปากมีสติรู้อยู่กับการตักข้าวเข้าปากเคี้ยวรู้กับการเคี้ยว ไม่ไปคิดเพลิดเพลินตามอารมณ์นี่ก็กายานุปัสสนา อ่าเวทนานุปัสสนาในขณะที่เคี้ยวอยู่เกิดความทุกข์ไหมล่ะรู้ลมหายใจอยู่เกิดความทุกข์ไหม เกิดความสุขไหมเกิดความเฉยๆไหม นั่นน่ะเวทนาเกิดแล้ว เคี้ยวข้าวไม่อร่อยเลยว่ะทุกข์เกิดยังเกิดแล้วไม่พอใจเกิดไงมันทุกข์ กินอร่อยจังเลยนั่นน่ะสุขเกิดแล้วกินไม่รู้สึกอร่อยไม่รู้สึกไม่อร่อยเฉยๆอุเบกขาเกิดแล้วนั่นน่ะเวทนาในเวทนา รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้สึกอึดอัดไหมอึดอัดอึดอัดทุกขเวทนาเกิดรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกโอ้ยสบายสบายจังเลยว่ะรู้สึกมันสบายจังเลยอะเวลาผ่านไปดีเร็วจังเลยเนี่ยเวทนาเกิดสุขเกิด รู้ลมหายใจไม่รู้สึกอะไรเลยทุกข์ก็ไม่รู้สึกสุขก็ไม่รู้สึกเนี่ยเรียกว่าอุเบกขาคืออารมณ์เฉยๆเนี่ยเวทนาเกิด เนี่ยเวทนาในเวทนา จิตในจิตคืออะไร ความรู้สึกที่รู้เมื่อกี้เนี่ยสุขทุกข์เกิดขึ้นเมื่อกี้เนี่ย เราเห็นไหมว่ามันมีการเกิดขึ้นความสุขเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับใช่ไหมความทุกข์เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับใช่ไหมอารมณ์เฉยๆเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับใช่ไหม เห็นว่ามันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปใช่ไหมแล้วเกิดใหม่ตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมนั่นจิตในจิต ธรรมในธรรมล่ะเห็นการเกิดดับเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหม เกิดดับแล้วเป็นยังไงต่อเห็นแล้วว่าเฮ้ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดว่ะ อนิจจังคืออะไรเฮ้ยความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์มันไม่เที่ยงนี่ว่ามันอยู่ประเดี๋ยวประดาวมันก็ดับไปนี่ มันอยู่ประเดี๋ยวประดาวมันก็ดับไปนี่ เนี่ยไม่เที่ยง เฮ้ยสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์วะเป็นทุกข์นี่หว่าเพราะอะไรเพราะเราจะยึดสุขไปตลอดมันก็ไม่ได้เราจะยึดทุกข์ไปตลอดมันก็ไม่ได้เอ้ามันทุกข์นี่หว่าเพราะเรารักษามันไว้ไม่ได้เลยอยากสุขไปตลอดแต่ไม่สุขตลอดเดี๋ยวทุกข์ก็แทรกเข้ามาเอ้าแสดงว่ามันทุกข์นี่หว่ามันไม่ได้สุขจริงเลยมันทุกข์ นี่ไงทุกข์เกิดแล้วทุกขัง อนัตตาเอ้าไอ้สิ่งพวกนี้มันไม่ได้มีตัวตนจริงนี่หว่า ไม่เห็นจะมีตัวตนตรงไหนเลยอ่ะมันไม่มีมันไม่เป็นเลยนี่หว่าเราแค่เข้าไปยึดมั่นในสิ่งที่มันเสื่อมได้นี่หว่าเราคิดว่าเราไปยึดในสิ่งที่มันจริงได้เราคิดว่าความสุขเนี่ยเราจะรักษาไว้ได้ตลอดแต่พอเวลามันดับไปเรารักษาไม่ได้แล้วเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแทนทุกข์เกิดแล้วแสดงว่ามันไม่มีตัวตนจริงนี่หว่ามันอาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นอาศัยเหตุปัจจัยในการตั้งอยู่อาศัยเหตุปัจจัยในการดับไปอ้าวดับไปแล้วไม่มีตัวตนจริงนั่นไงอนัตตา นี่ไง ธรรมในธรรม พิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นทุกข์ยังไงเป็นสุขยังไงเป็นอุเบกขายังไง เมื่อเราเห็นตามนี้ได้จนถึงที่สุดแห่งธรรมแล้ว คือตัวสุดท้ายของสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ เราจะเห็นเนตังมะมะอ้าวนั่นไม่ใช่เรา เนโสหะมัสมิอ้าวนั่นไม่ใช่ตัวตนเรานี่หว่านะเมโสอัตตาอ้าวนี่ไม่ใช่ตัวตนกูนี่หว่า ไม่มีอะไรเป็นกูเลยนี่หว่าตัวกูของกูไม่มีตัวตัวตัวเราของเราไม่มี ที่สุดแห่งทุกข์เลยจบเลยเข้าใจหมดแล้วบรรลุ ดับหมดดับเย็นเพราะอะไรมันดับหมดแล้วมันเข้าใจมันรู้หมดแล้วไง ปรินิพพานในภพนี้เลยดับความทุกข์ก็ไม่มีความสุขก็ไม่มีอุเบกขาก็ไม่มีไม่มีอะไรเหลือเลยดับหมด นั่นแหละสุขที่สุดแล้วไม่มีอะไรสุขแต่สุขจริงๆแหละคืออันนั้น เพราะมันไม่มีอะไรเสื่อมแล้วไง อ่าเราทุกข์จากความเสื่อมเมื่อเราไม่มีอะไรเสื่อมจึงทุกข์อีกไม่ได้ เราถามอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าจิตสุดท้ายก่อนตายนึกถึงยังไง เราบอกว่านึกถึงภาพได้ไหม จินตนาการถึงภาพต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาได้ไหม ใช่ไหม นั่นคือการปรุงแต่งใช่ไหม ปรุงแต่งขึ้นมาในสิ่งที่เราเคยจำได้เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังมาใช่ไหมเราก็เอาตรงนั้นมาแปลงปรุงแต่งให้เกิดมโนภาพใช่ไหม อ่านั่นน่ะเรียกว่าการปรุงแต่งแล้วกำลังคิดและกำลังใคร่ครวญ แต่อันนั้นน่ะมันไม่ใช่อารมณ์ของสภาวะธรรมมันเป็นความเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ เราจำมันนั้นไว้ อ่า ลักษณะเดียวกันในการปรุงการแต่งให้มันมีมันเป็นขึ้นมา แล้วเปลี่ยนจากภาพที่เราไปเที่ยวภูเขาแม่น้ำลำคลองเปลี่ยนนะ เอาคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยไปคิดแทน เช่นพระพุทธเจ้าสอนอะไร การเกิดเป็นทุกข์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ อ่ะเริ่มคิดเลยทีนี้ ทุกข์ยังไงวะตา กระทบรูปเราเห็น อันนี้อันนั้นไม่พอใจความไม่พอใจเกิดแก่เราเมื่อความไม่พอใจเกิดแก่เราเกิดความสบายใจหรือไม่สบายใจไม่สบายใจเกิดความทุกข์ในใจไหมเกิดความทุกข์ในใจ แสดงว่าตามันกระทบรูปมันเกิดความไม่พอใจเกิดความรู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกิดขึ้น ตาเราเห็นรูปที่น่าพอใจความรู้สึกพอใจชอบใจยินดีในสิ่งที่เราเห็นนั้น เราก็เพลิดเพลินไปตามอารมณ์เกิดความสุขใช่ไหม เนี่ย แล้วเราจะทำยังไงอ่ะมันเป็นทุกข์ยังไงแสดงว่าตาเนี่ยมันมีผลต่อการไปเห็น ดังนั้นทำยังไงเราก็ดับมันซะอย่าไปเห็นอย่าไปปรุงแต่งมันต่อเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นเราก็ดับมันลงไปซะอย่าไปคิดถึงมัน นี่แหละเรียกว่าตาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะตามันไปเห็นแล้วเราเข้าไปร่วมกับมัน แต่ถ้าเราเห็นเฉยๆแต่เราไม่ไปสนใจกับมันไม่ไปยินดีร้ายกับมัน เห็นเฉยๆ รู้เฉยๆแล้วก็ทิ้งอารมณ์นั้นไปมีสติกลับมาตั้งไว้ที่กาย ความทุกข์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นแก่เราไม่ได้เพราะเราสักแต่ว่าเห็น ไม่ไปร่วมว่ามันต้องทุกข์ไม่ไปร่วมว่ามันต้องพอใจหรือไม่พอใจ นี้คือการตั้งสติไว้ที่กายคือตา หู เป็นทุกข์ยังไงเพราะเราได้ยินเสียงที่น่าพอใจเราก็เกิดความสุขเราได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจเราก็เกิดความทุกข์อ๋อแสดงว่าหูมันก็เป็นโทษเหมือนกันนี่หว่า ดังนั้นเราจะทำยังไงสักแต่ว่าได้ยินละกันอะไรที่เราได้ยินมาเราก็สักแต่ว่าได้ยินไปทิ้งมันไปไม่ต้องไปสนใจแสดงว่าหูมันเป็นทุกข์ได้ เราก็เอาสติมาตั้งไว้ที่กายอย่าไปสนใจกับมันเพราะว่าหูมันนำไปสู่ความทุกข์ได้ เนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ความแก่เป็นทุกข์ยังไง ความแก่มีอะไรบ้างอ่ะ หนังเหี่ยว ผิวเหี่ยว หน้าเหี่ยว ฟันหัก ผมหงอก ผมร่วง หัวล้านความจำเสื่อม นั่นแหละความแก่ มีประโยชน์อะไรสักอย่างไหมหาประโยชน์ไม่ได้เลยพิจารณาอย่างเงี้ยอ้าวแสดงว่าการแก่มันเป็นทุกข์นี่หว่า แล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในความสวยงามของตัวเองทำไมวะ เราจะไปยึดมั่นถือมั่นในการเกิดของตัวเองทำไมวะ ในเมื่อเกิดมามันต้องแก่ฟันก็ต้องร่วงไม่อยากให้ร่วงก็ต้องร่วงผมงอกไม่อยากให้งอกมันก็งอก หนังเหี่ยวไม่อยากให้เหี่ยวมันก็เหี่ยวอ้าวมันมีแต่โทษนี่หว่าไม่มีประโยชน์เลย เนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในมันทำไมอ่ะในเมื่อเราพยายามจะรักษามันให้มันไม่เหี่ยวแต่มันก็เหี่ยวแสดงว่ามันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ตัวตนเรา เราจะไปชอบมันไปรักมันก็ไม่เกิดประโยชน์งั้นเราไม่รักมันไม่ชอบมันดีกว่าถอนอุปทานออกซะเพราะมันมีแต่โทษไม่มีประโยชน์มีแต่ทุกข์ไม่มีสุข เนี่ยคิดอย่างนี้ทำได้ไหม เนี่ย คำถามคือเราจะคิดอย่างนี้ได้ยังไงเราต้องรู้ธรรมะก่อน ถ้าไม่รู้ธรรมะจะเอาพวกนี้ไปปรุงแต่งให้เกิดประโยชน์แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ เนี่ยเข้าใจหรือยังหน้าที่เราตอนนี้คืออะไรสะสมสุตตะ สะสมคำสอน ทำยังไงวะปฏิจจสมุปบาทอาการเกิดของขึ้นของความทุกข์ยังไงใครจะพิจารณาทำได้ถ้าไม่เข้าใจปฏิจจสมุปบาทพิจารณาให้ตายก็พิจารณาไม่ได้เพราะกองทุกข์มันอยู่ในปฏิจจสมุปบาท สายเกิดและสายดับกองทุกข์มันอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วพระพุทธเจ้าให้พิจารณาอะไรให้พิจารณากองทุกข์กองทุกข์คืออะไรขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็คือปฏิจจสมุปบาท ดังนั้นใครที่จะพิจารณาตามธรรมได้ต้องพิจารณาตามหลักปฏิจจสมุปบาทต้องเข้าใจก่อนลำดับในการเกิดขึ้นของความทุกข์มันเกิดขึ้นได้จากอะไรวะ อ่า สมมติเริ่มต้นจากผัสสะเพราะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา ผัสสะมีอะไรบ้างตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์สองอย่างนี้กระทบกันแล้ววิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยคือตัวผู้รู้เข้ามารู้อารมณ์ต่างๆอารมณ์ทางตาอารมณ์ทางหูอารมณ์ทางกลิ่นอารมณ์ทางลิ้นอารมณ์ทางกายสัมผัสอารมณ์ทางใจ เข้ามาตั้งอาศัยสัมผัสรับรู้กับมันแล้วเราก็ทุกข์ไปตามมันสุขไปตามมันไหลเพลิดเพลินหมกมุ่นไปตามมัน ผัสสะจึงเป็นเหตุให้เกิดเวทนา อ่าแสดงที่พระเจ้าพูดถูกต้องเป๊ะเลยผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา เมื่อกระทบอารมณ์กระทบใดแล้วเกิดขึ้นแล้วเอาละเวทนาเริ่มมาความสุขเริ่มมาความทุกข์เริ่มมา เวทนาเป็นเหตุให้เกิดอะไร ผัสสะเป็นเหตุเกิดเวทนาเวทนาให้เกิดตัณหา อ่า ตัณหามาแล้วคืออะไรความยึดมั่นถือมั่นโอ้ยกินน้ำพริกอร่อยจังเลย ทางลิ้นใช่ไหมผัสสะทางลิ้นกินน้ำพริกเข้าไปโอ้ยอร่อยอร่อย ลิ้นรู้รสละวิญญาณก็ไม่ต้องอาศัยรับรู้ละ อ่าผัสสะกระทบกันละอ่าน้ำพริกคือรูป ลิ้นคือตัวรับลิ้นตัวรับรสเอาน้ำพริกแปะลิ้นปุ๊บ โดนกันเป็นไงวิญญาณตั้งอาศัยรู้แล้วว่ากำลังเผ็ดและกำลังอร่อย เนี่ยผัสสะ เป็นเหตุให้เกิดเวทนา ความสุขเกิดโอ้ยอร่อยจังเลยน้ำพริกฉันใครจะมาเอาของฉันไปไม่ได้นะนี่น้ำพริกฉันมีกระปุกเดียวในโลกฉันต้องการจะกินคนเดียวไม่แบ่งใคร อุปทานเกิดหรือยัง เวทนาเป็นเหตุให้เกิดอุปทาน เอ้ยเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาโทษที ตัณหาเกิดแล้วความอยากแล้วอยากได้น้ำพริกนี่มาเป็นของฉันคนเดียวฉันจะไม่แบ่งใคร เนี่ยตัณหาคือความอยาก อยากได้อีกการทำยังไงไปแสวงหาแล้วทีนี้ ถ้าน้ำพริกกระปุกนี้แตกทุกข์ไหมทุกข์ดิเพราะว่ามันยึดแล้วไงว่านี่ของฉัน มันอยากได้อ่ะ ถ้าไม่ได้มาทุกข์ไหมอยากได้แล้วไม่ได้ทุกข์ไหม ทุกข์อยากได้แล้วไม่มีคนเอาไปทุกข์ไหม ทุกข์ ความอยากจึงเป็นเหตุให้เกิดอะไรอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นเมื่อได้มาเป็นไงน้ำพริกกูแล้วทีเนี้ยกูไม่ให้ใครแล้ว ถ้ามีคนขโมยไปน้ำพริกหายมาหาน้ำพริกตายแล้วน้ำพริกของฉันหายไปไหนหายไปทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอะไรน้ำพริกของฉัน ทุกอย่างทุกข์แล้ว นั่นน่ะอาการเดียวทุกข์ไปกี่เรื่องแล้วน่ะแค่น้ำพริกกระปุกเดียวอะทุกข์ขนาดไหน อุปทานใช่ไหมยึดมั่นถือมั่นน้ำพริกแตกทุกข์ไหมน้ำพริกแตกก็ทุกข์เพราะน้ำพริกฉัน ทุกข์หรือยังทุกข์แล้ว นั่นไงอุปทานเกิดแล้วมันยึดแล้วไงว่านี่ของฉันถ้ายึดเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น อุปทานเป็นเหตุให้เกิดภพ ภพคืออะไรความคิด ความคิดเรื่องน้ำพริกอะอยู่ตลอดอะไม่ไปไหนเลยเพราะเรายึดมาแล้วไง เหมือนเรามีผัว แล้วเรารักผัวเรามากอะ เราจะยึดผัวเป็นของเราเลยใครจะมาสีผัวเราไม่ได้จะมาเดินเฉียดผัวเราไม่ได้ จะมาแอลออนผัวเราไม่ได้จะมาแอบคุยกับผัวเราไม่ได้หวงไหม หวงหึงไหม หึงโกรธไหมโกรธเช็คผัวตลอดเวลาไหมเช็คนั่นแหละมึงอุปทานในผัวมึงเรียบร้อยแล้ว ผัวทำให้ผิดหวังได้ไหมไม่ได้ผัวลืมลืมวันเกิดได้ไหมผัวลืมวันเกิดไม่ได้ผัวลืมวันครบรอบแต่งงานได้ไหมไม่ได้ ผัวลืมวันคบกันเจอกันวันแรกได้ไหมไม่ได้อะถ้ามึงลืมมึงโดนแน่ กูไม่ยอมมึงต้องจำให้ได้กูจะโกรธเห็นไหมอุปทาน อุปทานไม่เกิดให้เกิดอะไรภพภพคืออะไรความคิด ผัวจำวันเกิดไม่ได้คิดละ มันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะมันแอบไปมีใครหรือเปล่าวะนี่ไงภพเกิดละ เกิดจากอะไรอุปทานไงมึงยึดไง ยึดมั่นถือมั่นในใครอ่ะมึงก็จะอุปทานอ่ะ จะไปมีภพคือความคิดกับเขาไม่เลิกไง แอบไปมีใครหรือเปล่าเอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำแอบคุยกับใครหรือเปล่าเสียงโทรศัพท์ดังติ้งตั้งติ้งตั้งตลอดเวลาแอบคุยกับกิ๊กหรือเปล่า ออกจากบ้านไปกลับมาเอ๊ะผิดปกติไปเจอใครหรือเปล่านัดเจอใครหรือเปล่านี่ไงภพเกิดแล้ว มันจึงคิดเรื่องผัวไม่เลิกไงนั่งทำงานอยู่ภพเรื่องผัวก็เกิด นั่งกินข้าวอยู่ภพเรื่องผัวก็เกิดคุยกับเพื่อนอยู่ภพเรื่องผัวก็เกิดนี่ไงภพ ภพเป็นเหตุให้เกิดอะไรชาติใหม่ ตายในขณะที่คิดเรื่องผัวอยู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นที่ไป เพราะอะไรก็ภพเป็นเหตุให้เกิดชาตินี่ไงภพ มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเราจะคิดนึกติดตึกในสิ่งนั้นตลอดไม่ยอมวางเพราะอะไรมันยึดไปแล้วไงมันเลยไม่วาง ลองอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ดูดิ ลองดู อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่จังเลย มึงจะสรรหาทุกวิถีทางในการหาเหตุผลในการจะเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ได้ เอาให้ได้ทุกอย่างอะอะไรออกมาใหม่อยากได้นะถ้ามันอยากแล้วอะเดี๋ยวมันจะยึดแหละ ทีนี้มึงจะคิดติดตึกหาทางทุกทางอะจะคิดอยู่ไม่เลิกอะ ในหัวจะมีแต่เรื่องนั้นเรื่องเดียวทั้งวันในวันนั้นมันจะมีอยู่เรื่องเดียวอะนั่นแหละภพเกิดแล้วจากอะไรอุปทาน โทรศัพท์ได้มาหรือยังยังไม่ได้เลยแต่กูคิดว่าโทรศัพท์นั้นเป็นของกูแล้วเดี๋ยวกูต้องเอาให้ได้ต้องหาทุกวิถีทางเอามาให้ได้ นั่นแหละภพ เข้าใจหรือยัง เนี่ย ถ้าไม่รู้ธรรมะแบบเนี้ยจะพิจารณาตามนี้ไม่ได้ ดังนั้นทำไมถึงต้องศึกษาธรรมะพุทธเจ้า ถ้าไม่ศึกษามันจะไม่รู้กระบวนการในการเกิดขึ้นในการตั้งอยู่ในการดับไปแล้วเวลาไปพิจารณาตามธรรมมันจะพิจารณาไม่ได้เมื่อพิจารณาไม่ได้เกิดปัญญาไม่ได้เมื่อเกิดปัญญาไม่ได้ไปนิพพานในภพนี้ไม่ได้ ไม่มีทาง